อัตตทีปาภิกขเววิหรถะ อัตตสรณาอนัญญสรณา ธัมมทีปาธัมมสรณาอนัญญสรณา ขอเจริญธรรมอำนวยพรท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย วันนี้ตรงกับแรม 7 ค่ำเดือน 8 ปีฉลู และตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 อาตมาเข้าใจว่าวันนี้เป็นวันพระ ตรงกับแรม 8 ค่ำ แต่กลายเป็นว่าวันนี้ตรงกับแรม 7 ค่ำ ไม่ใช่วันพระ นั่นเพราะว่าไปดูปฏิทินไว้ในวันก่อน คงจะดูพลาดผิดเข้าใจว่าวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นี้ เป็นวันพระธรรมสวนะแรม 8 ค่ำ ก็เลยมาตระเตรียมตั้งค่ากล้องเพื่อที่จะแสดงธรรมในวันนี้ แม้ว่าจะพลาดผิดไปเป็นความคลาดเคลื่อนทางสัญญา จำว่าวันนี้เป็นวันพระธรรมสวนะก็ตาม แต่ก็ควรที่จะแสดงธรรมอยู่ดี เพราะว่าธรรมนั้น ก็ไม่ใช่ว่า จะเจาะจงแสดงเฉพาะวันพระธรรมสวนะเท่านั้น วันอื่นนอกจากนั้นก็จะแสดงไม่ได้ ธรรมะก็ควรที่จะแสดงได้แทบทุกวันเลยทีเดียว ก็จะส่งผลดีทำให้ฝนตกลงมารั่วรด ติณชาติให้ชุ่มฉ่ำ ก็หมายถึงว่า ฝนแห่งพระธรรมนั้นจะได้ตกลงมาสู่ใจของเรา ให้ได้ความสงบสุขร่มเย็น การได้ฟังธรรมนั้นท่านก็ถือว่าเป็นธรรมที่เป็นที่พึ่งอย่างหนึ่ง เรียกว่าเป็นนาถกรณธรรม ธรรมที่ทำที่พึ่ง ให้ได้อีกอย่างหนึ่ง คือถ้าใครก็ตามฟังธรรมแล้ว รู้สึกศรัทธาปิติปราโมทย์ในธรรมนั้น ถ้ารู้สึกศรัทธาปิติปราโมทย์ในธรรมนั้น นั่นแหละได้ชื่อว่า ได้ธรรมคือการฟังธรรมนี้เป็นที่พึ่งแล้ว แต่ถ้าฟังธรรมแล้วกลับไม่ได้ความรู้สึกศรัทธาปิติปราโมทย์อะไรเลย ก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้การฟังธรรมนี้เป็นที่พึ่ง ดังนั้นการฟังธรรมถ้าเราขยันฟังให้ดีๆแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ได้ศรัทธาปิติปราโมทย์ได้จริงๆนะ ไม่เชื่อว่าจะไม่ได้เลยแต่ก็มีข้อแม้ว่า จะต้องเป็นธรรมที่มาจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสแสดงเอาไว้ และเราผู้เป็นสาวก ผู้ ฟังตามพระพุทธเจ้านี้ก็นำมาอธิบายขยายความ ให้ถูกต้องตามความเป็นจริงตรงตามธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงตรัสเอาไว้นั้น ตามพุทธวจนะพระบาลีมีมาในพระไตรปิฎกอาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้นว่า อัตตทีปาภิกขเววิหารถะอัตตสารนาอนัญญสารนา ธัมมทีปาธัมมสารนาอนัญญสารนา แปลความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงอยู่มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย เธอทั้งหลายจงอยู่มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ซึ่งจะอธิบายขยายความให้สดับตรับฟังดังต่อไปนี้ มีพุทธวจนะพระบาลีคำหนึ่งว่า ทีปะ ท่านแปลว่าเกาะ ก็คือในลักษณะที่เป็นเกาะแก่งที่อยู่ตามแม่น้ำผุดขึ้นมาในท่ามกลางมหาสมุทร ไม่ได้แปลว่าเกราะ เหมือนกับเสื้อเกราะ ที่จะมาคุ้มครองป้องกันตนเอง ชาวพุทธบางคนไปเห็นความแปลนี้แล้ว ก็เข้าใจว่าน่าจะแปลว่าเกราะ มากกว่าเกาะ เกราะเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าป้องกันตัวเราเอาไว้ได้ ส่วนคำว่าเกาะ ก็จะเป็นเกาะแก่งที่อยู่ตามแม่น้ำหรืออยู่ในมหาสมุทรผุดขึ้นมา เป็นเกาะเป็นแก่ง เล็กเป็นเกาะเป็นแก่งน้อยอยู่ในที่นั้น ความจริงแล้วแปลว่าเกาะ ไม่ใช่เกราะ คำว่าทีปะนี้แปลว่าเกาะนั่นเองดังคำว่าลังกาทีปะ ก็แปลว่าเกาะลังกา หรือทวีปลังกา คำว่าทีปะในที่นี้ ในความหมายหนึ่งท่านหมายถึงพระนิพพานเลยทีเดียว ทีปะก็ดีปาระก็ดีตีระก็ดีเนี่ย ที่แปลว่าฝั่งนั้น ก็เป็นความหมาย ของพระนิพพานไปเลย ดังมีพุทธคาถาบาลีบทหนึ่งออกมาว่า อัปปกาเตมนุสเสสุเยชนาปารคามิโน อัฏฐายังอิตราปชาติระเมวานุทาวติ แปลว่า ในหมู่มนุษย์นี้น้อยนักที่จะเข้าถึงฝั่ง เห็นไหมคำว่าปาระฝั่งในที่นี้ก็หมายถึงพระนิพพาน หมู่สัตว์นอกจากนี้ก็มักจะลัดเลาะไปตามชายฝั่งเท่านั้น ไม่เข้าไปสู่ฝั่งสักที ที่เป็นพุทธวจนะพระบาลีว่าตีระเมวานุทาวติ มีคำว่าตีระ ตีระนั้นก็แปลว่าฝั่งเช่นเดียวกัน แม้แต่คำว่าตีระ ซึ่งแปลว่าฝั่งเป็นคำพูดในทางชาวบ้านไปเลยนะ คือฝั่งมหาสมุทรฝั่งแม่น้ำเนี่ย ท่านก็ยังมาใช้ในความหมายว่าคือพระนิพพาน พระนิพพานก็คือฝั่งนั่นเอง เป็นฝั่งตรงกันข้ามที่เกษมปลอดภัยไร้อันตราย ที่หมู่มนุษย์ทั้งหลายควรที่จะภาคเพียร พายเรือไปให้ถึงฝั่งตรงกันข้าม ที่ปลอดภัยไร้อันตรายคือพระนิพพานนั้น ให้ได้ ทีนี้เมื่อคำว่าทีปะแปลออกมาว่าเกาะอย่างนี้ และเกาะตรงนี้ก็หมายถึงฝั่งคือพระนิพพาน ก็เท่ากับแปลว่าจงมีพระนิพพานเป็นที่พึ่ง อัตตทีปา จงมีพระนิพพานคือตนนี่แหละเป็นเกาะเป็นที่พึ่ง ให้กับตนเอง การที่จะมีพระนิพพานเป็นที่พึ่งของตนเองนั้นทำอย่างไร ก็ต้องพยายามที่จะปฏิบัติวิปัสสนาไปให้บรรลุถึงพระนิพพานนั้นให้ได้ ถ้าบรรลุถึงพระนิพพานแล้วก็จะได้มีพระนิพพานนั้นเป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก เป็นอุปสมานุสติได้ด้วย แปลว่าการตามระลึกถึงอุปสมะความสงบคือพระนิพพาน ซึ่งเป็นหนึ่งในอนุสติ10มีพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ อุปสมานุสติเป็นต้น การที่เราปฏิบัติไปจนถึงพระนิพพาน ได้พระนิพพานนั้นเป็นที่พึ่งเป็นที่ลึกแล้ว นั่นแหละจึงจะตรงตามพุทธประสงค์ที่ว่า อัตตทีปาอัตตสรณาอนัญญสรณาธรรมทีปาธรรมสรณาอนัญญสรณา ทั้งหลายจงมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ทั้งหลายจงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย พุทธวจนะพระบาลีนี้ ตรัสไว้ตั้งแต่เบื้องต้นของจักรวรรดิสูตรเลยทีเดียว อาตมาก็เพิ่งจะกำหนดจดจำเมื่อเช้าของวันนี้ ขอนำมาเล่าให้ฟังโดยย่อว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่หมู่บ้านมาตุราแคว้นมคธ ใกล้กรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาค ทรงเรียกพระภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระภิกษุทั้งหลายทูลรับสนองพุทธดำรัสแล้วว่าพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสพุทธวจนะนี้ต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทั้งหลายจงมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เลย ทั้งหลายจงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เลย พระภิกษุได้ชื่อว่าเป็นผู้มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งนั้นอย่างไร คือ 1. พระภิกษุในธรรมวินัยนี้ กำหนดรู้ดูตามความเป็นจริงซึ่งกายในกายอย่างมีความเพียรเผากิเลส สัมปชัญญะตื่นตัวสติระลึกได้ กำจัดอภิชฌาความทะยานอยากได้และโทมนัสความเศร้าโศกเสียใจซึ่งเป็นตัวโทสะได้ ในโลก 2. ภิกษุในธรรมวินัยนี้ กำหนดรู้ดูตามความเป็นจริงซึ่งเวทนาในเวทนา อย่างมีความเพียรเผากิเลสสัมปชัญญะตื่นตัว รู้ตัวทั่วพร้อม สติระลึกได้ กำจัดอภิชฌาความทะยานอยากได้ โทมนัสความเศร้าโศกเสียใจซึ่งเป็นตัวโทสะเสียได้ในโลก 3. พระภิกษุในธรรมวินัยนี้ กำหนดรู้ดูตามความเป็นจริงซึ่งจิตในจิต อย่างมีความเพียรเผากิเลสสัมปชัญญะตื่นตัวรู้ตัวทั่วพร้อมสติระลึกได้ กำจัดอภิชฌาความทะยานอยากได้โทมนัสความเศร้าโศกเสียใจ ที่เป็นตัวโทสะเสียได้ในโลก และ 4. ภิกษุในธรรมวินัยนี้ กำหนดรู้ดูตามความเป็นจริงซึ่งธรรมในธรรม อาตมาแปลคำว่า อนุปัสสี อนุปัสสนากายานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนานี้ ว่าเป็นการกำหนดรู้ดูตามความเป็นจริง ไม่ได้แปลอย่างที่ท่านแปลไว้ว่าพิจารณา เพราะคำว่าพิจารณานั้นไปตรงกับคำบาลีว่าปัจเจเวคขณะ ไม่ตรงกับคำว่าอนุปัสสี อนุปัสสีนี้ถ้าแปลกันจริงๆแล้วจะต้องแปลว่า กำหนดรู้ดูตามความเป็นจริง อนุแปลว่าตามปัสสีแปลว่าดู หรือแปลว่าเห็น วิปัสสนาก็ต้องแปลว่าเห็นตามความเป็นจริงหรือดูตามความเป็นจริงนั้นถึงจะถูก ภิกษุในธรรมวินัยนี้ กำหนดรู้ดูตามความเป็นจริงซึ่งธรรมในธรรม อย่างมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะตื่นตัวรู้ตัวทั่วพร้อมสติมาระลึกได้ กำจัดอภิชฌาความทะยานอยากได้โทมนัสความเศร้าโศกเสียใจทั้งพิรสะเสียได้ในโลก ดูก่อนภิกษุหลายภิกษุได้ชื่อว่าเป็นผู้มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอย่างนี้แล และรับสั่งต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ จงเที่ยวไป ในโคจร ซึ่งเป็นวิสัยสืบเนื่องมาจากบิดาของตนอยู่เถิด เมื่อเธอทั้งหลายเที่ยวไปในโคจรซึ่งเป็นวิสัยสืบเนื่องมาจากบิดาของตนอยู่อย่างนี้ มารก็จะไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาส ไม่ได้อารมณ์ที่จะมาครอบงำเธอทั้งหลายได้ บุญก็จะเจริญเพิ่มพูนไพบูลย์ขึ้นมาได้อย่างนี้ เหตุเพราะ สมาทานมั่นอยู่ในธรรม ซึ่งเป็นฝ่ายกุศล ตามพุทธวจนะที่ตรัสบอกพระภิกษุหลายให้เที่ยวไปในโคจร ซึ่งเป็นวิสัยสืบเนื่องมาจากบิดาของตนก็คือมาจากพระพุทธเจ้านี่แหละ ก็เป็นแนวทางที่จะ ให้ได้เป็นผู้มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง และนั่นก็คือจะต้องปฏิบัติไปตามสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม กำหนดรู้ดูตามความเป็นจริงอย่างมีความเพียรเผากิเลสขมักเขม้นทำความเพียรจริงๆมีสติสัมปชัญญะตื่นตัวรู้ตัวทั่วพร้อมตามฤกได้อยู่เสมอ และกำจัดอภิชฌาความทะยานอยากได้ พร้อมกับโทมนัสความเศร้าโศกเสียใจซึ่งเป็นตัวโสสะเสียได้ในโลก เมื่อปฏิบัติได้อย่างนี้แล้วก็จะสามารถ ทำวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นจนกระทั่งบรรลุถึงพระนิพพาน และเมื่อบรรลุถึงพระนิพพานนั้นได้แล้วก็จะได้ชื่อว่ามีพระนิพพานเป็นที่พึ่ง มีพระนิพพานเป็นเกาะมีพระนิพพานเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ที่จะประเสริฐเท่ากันกับพระนิพพานนี้แล้ว การที่ธรรมาภาพได้ยกพุทธวจนะพระบาลีที่ว่าอัตตทีปาภิกขเวอัตตสรณานัญสนาขึ้นมานี้ ก็เพราะเหตุที่ว่า ในขณะเวลานี้ การฉีดวัคซีนเข้าไปของประชาชนคนไทยก็ได้จำนวนหลายล้านแล้วนะ แม้จะฉีดวัคซีนครบโดสได้2เข็มแล้วก็ตาม แต่ก็ยังป้องกันตัวอยู่ดีนะ ต้องอยู่ในมาตรการป้องกันตัว ต้องสวมแมสหน้ากากอนามัย ขยันล้างมือ ตั้งอยู่ในระยะห่าง Social Distancing อยู่เสมอนะ เพราะวัคซีนนั้นไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสได้ ยังติดเชื้อโคโรนาไวรัสได้อยู่ เพียงแต่ว่าติดเชื้อโคโรนาไวรัสนั้นแล้ว ก็จะไม่เกิดอาการรุนแรงถึงกับเข้าห้อง ICU หมอจึงบอกว่าเป็นการฉีดวัคซีนต้านโควิด ไม่ใช่ป้องกันโควิด เมื่อติดเชื้อโคโรนาไวรัสเข้าไปสู่ร่างกายแล้ว มันก็จะแพร่เชื้อไปได้ไม่มาก เพราะว่า ถูกวัคซีนที่ฉีดเข้าไป ให้มีภูมิคุ้มกันขึ้นมาต้านได้แล้วนะ พอต้านได้แล้วอย่างนี้ก็เป็นเหตุทำให้เชื้อโคโรนาไวรัสแทนที่จะลงไปสู่ปอดได้โดยง่าย ก็ลงไปสู่ปอดไม่ได้นะ คือมันกระจายลงไปสู่ปอดไม่ได้ง่ายเลย เพราะว่าถูกแอนติบอดีภูมิคุ้มกันร่างกายของเรานั้นต้านมันเอาไว้อยู่ แต่สุดท้ายก็ยังมาป้องกันตัวอยู่ดีนะ ประมาทไม่ได้เลยไม่ได้หมายความว่าฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะ ก็จะหลั่นล้าซ่าได้เลยนะ ก็ยังอยู่ในมาตรการของการป้องกันตัวอยู่ดี ต้องสวมแมสสวมหน้ากากเวลาออกไปนอกพื้นที่ของตนเอง จะต้องขยันล้างมือด้วยเจล และจะต้องตั้งระยะห่างทางสังคมเอาไว้ให้ดีด้วย และกลายเป็นว่าเราก็ต้องหันกลับมาพึ่งตนอยู่ดีนะ จะไปหวังพึ่งกันกับรัฐบาลเนี่ย ก็น่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ รัฐบาลเองก็น่าเห็นใจอยู่นะ ก็เรียกว่ามงุมมงาหราอยู่ก็เป็นได้นะ ไม่รู้จะจัดการบริหาร โรคโควิด-19 ได้อย่างไร ให้มันประสบความสำเร็จได้เหมือนในสมัยก่อน กลายเป็นว่าการที่จะหวังถึงเรื่องของวัคซีน ขอเรียกว่าวัคซีนเทวดานะ ไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ย ควรที่จะ จัดซื้อจัดหามาตั้งแต่ตอนแรกซึ่งบริษัทไฟเซอร์วัคซีนนี้เขาก็เสนอมาอยู่ แล้วก็ได้ในราคาที่ไม่แพงซะด้วย ก็ยังหวังไม่ได้กลายเป็นว่าวัคซีนที่ยังเป็นหลักอยู่ในขณะเวลานี้ก็คือแอสตราเซเนกากับซิโนแวค และซิโนแวค2เข็มเข้าไปแล้ว ก็ยังต้านเชื้อโคโรนาที่เป็นเดลต้าสายพันธุ์อินเดียไม่ได้ อันตรายอยู่ดี ดังนั้นเราจึงต้องหันกลับมาพึ่งตนเอง อย่าไปฝากความหวังให้กับคนอื่นเลย แม้แต่รัฐบาลก็ตาม เราหันกลับมาพึ่งตนเองทำตนให้เป็นที่พึ่งนี่แหละดีกว่า อาตมามีเรื่องที่จะแสดงต่อจากไปนี้นะก็คือ ใกล้เข้าสู่ยุคมิคสัญญีหรือยังนะอาตมาก็เคยแสดงเอาไว้แล้วในกาลก่อนว่า เมื่อโคโรนาไวรัสแพร่กระจายเข้ามาสู่โลกใบนี้แล้ว ก็จะเข้าไปใกล้ยุคมิคสัญญี คือมนุษย์เนี่ยมองสำคัญมนุษย์ด้วยกันว่าเป็นเนื้อ แล้วก็ไปเข่นฆ่าฟันกันเนี่ยให้ล้มตายมากมายเป็นเบื่อเนี่ย ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในจักรวรรดิสูตรนี้เองต่อจากพุทธวจนะที่จะมาเล่ามา ก็จะเป็นพุทธวจนะที่แสดงถึงเรื่องที่ทำให้เกิดมิคสัญญีนี้ว่าเป็นอย่างไรอาตมาก็ยังไม่ได้กำหนดจดจำทุกคำตัวอักษรพอดีว่าคิดว่าจะมาอ่านให้ฟังในวันนี้ที่สำคัญว่าเป็นวันพระ แต่ก็ไม่ใช่วันพระ ดังนั้นก็น่าจะกำหนดจดจำทุกคำตัวอักษรให้ดีเอาไปแสดงในวันพรุ่งนี้คือวันพระธรรมสวนะน่าจะดีกว่า แล้วก็ขอแสดงความยินดีกันกับญาติโยมสาธุชนชาวพุทธที่ได้รับวัคซีนแม้แต่เป็นเข็มแรกก็ตาม แอสตราเซเนกาหรือซิโนแวคได้รับวัคซีนไปแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงที่น่าสะพรึงกลัวอะไรออกมายังปลอดภัยได้ดีอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของญาติโยมสาธุชนชาวพุทธบางคนนั้นแม้แต่พระด้วยกันนี้ ที่ไปรับวัคซีนเป็นแอสตราเซเนกาหรือซิโนแวคแล้ว ก็ไม่มีผลข้างเคียงอาการไม่พึงประสงค์อะไรออกมา นี่ก็ถือว่าเป็นบุญอยู่เหมือนกัน ในเรื่องนี้เราคงจะเว้นจากการพูดเรื่องของบุญกรรมไม่ได้หรอก ติดหรือไม่ติดนี่มันก็เกี่ยวกับเรื่องบุญกรรมนั่นแหละนะ ถ้าเรามีกรรมมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาก่อน และอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมีปัจจัยที่จะให้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสนะกรรมมันก็ส่งผลทำให้เราไปติดเชื้อโคโรนาไวรัสได้อยู่ดีนะและถึงแม้ว่าจะไม่ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ตามนะแต่มีกรรมมาในการก่อนที่จะส่งผลให้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสอยู่ที่ใดก็ติดได้อยู่ดีนะเราคงเว้นเรื่องการไม่พูดถึงบุญกรรมนี่ไม่ได้นะมันเป็นบุญกรรมอยู่อาตมาเองก็ถือว่าได้ร่วมบุญกรรมกันกับชาวโลกเข้าไปแล้วล่ะตอนที่มีเชื้อโคโรนาไวรัสมาลงที่สำนักของแม่ชีมีแม่ชีคนหนึ่งติดเชื้อโคโรนาไวรัสแล้ว และทางการก็เรียบนำลงเข้าไปสู่ที่กักตัวกับบริเวณทันทีนั้นน่ะก็รู้ว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยโรคโควิด -19 มันใกล้เข้ามาหาเราแล้วนะทีแรกอาตมาได้รับการติดต่อจากคุณวิชิตยุพุทธว่าให้ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลสงฆ์ โดยได้รับคิวมาจากคุณรุ่งวานิช ผู้ที่ไปทำความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เกิดขึ้นอยู่ในโรงพยาบาลสงฆ์นั้น ก็เรียกว่ามีเส้นสายทางคุณอนุว่องวานิชที่จะให้อาตมาภาพผู้เป็นวิปัสสนาจารย์ของยุพุทธนี้เข้าไปฉีดวัคซีนได้ อาตมาก็ปฏิเสธก่อนนะ ว่ายังไม่ฉีดวัคซีนในขณะเวลานี้ ขอดูไปพลางก่อนนะ แต่เมื่อมีเชื้อโคโรนาไวรัสลงมาที่สำนักของแม่ชี ใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยทางวัดก็ถึงกับปิดโบสถ์เลย ในวันรุ่งขึ้น ทางการ จากสำนักพระราชวัง ก็เข้ามาสวอปตรวจหาเชื้อให้ได้ถึงที่พระโบสถวัชนะสงครามนี่เอง อาตมาก็เป็นพระรูปหนึ่งที่เข้าไปสวอปกับเขาด้วยนะ ไปตรวจหาเชื้อผลออกมาเป็นเนกาทีฟเป็นลบ ก็สบายใจไปได้อยู่แต่ก็รู้ว่า โคโรนาไวรัสโรคโควิดมันใกล้เข้ามาแล้วนะดังนั้น จะต้องไปฉีดวัคซีนแล้วล่ะ จึงติดต่อที่จะไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลสงฆ์นั้น พอจะไปฉีดจริงๆเตรียมตัวเอาไว้เป็นอย่างดีนะทั้งพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากๆแล้วก็ฉัน น้ำมันปลาที่ช่วยเข้าไปละลายลิ่มเลือดทำให้เลือดนั้นไหลเวียนได้โดยสะดวกนั้นด้วย พอวันที่จะไปจริงคือวันที่ 24 คุณวิชิตก็แจ้งมาว่า คิวเตรียมแล้วครับพระอาจารย์ มีถึง800รูปนะ ขอเลื่อนไปก่อนนะครับจะแจ้งให้ภายในสัปดาห์นี้แหละ เมื่อเกิดเหตุการณ์เลื่อนฉีดวัคซีนไปอย่างนี้ อาตมาก็ไปปรึกษากันกับท่านเจ้าคุณเจ้าคณะ8นะ ซึ่งก็ได้นิมนต์ท่านไปฉีดวัคซีนด้วยเนี่ย ว่าคงจะเป็นเหตุการณ์ ให้เราไม่ไปฉีดวัคซีนแล้วกันมั้งครับท่านเจ้าคุณอาจารย์ ผมว่าน่าจะเลิกฉีดวัคซีนไว้ก่อนแต่ก็ฝากชื่อเขาไว้อยู่อย่างนั้นแหละ จะไปฉีดเมื่อไหร่ก็ค่อยบอกเขา เลยตกลงใจว่าจะไม่ไปฉีดวัคซีน แล้วก็ได้แจ้งไปทางพยาบาลผู้รับผิดชอบในเรื่องของพระไปรับวัคซีนนี้ว่า ขอฝากชื่อไว้ก่อนนะยังไม่ไปฉีดวัคซีนในขณะเวลานี้ จะไปฉีดวัคซีนในเวลาใดจะแจ้งให้ทราบในภายหลัง เรื่องดังกล่าวนี้ก็แสดงเห็นว่าอาตมานั้นได้ร่วมกรรมกันกับชาวโลกไปแล้วล่ะ เป็นสหกรรมเป็นกรรมที่ร่วมกันไปแล้ว จากการที่ไปสวอปกับเขา จากการที่จะไปฉีดวัคซีนนั้นก็ถือว่าได้ร่วมกรรมกันกับชาวโลกแล้ว นี่แหละจึงบอกว่าเราหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงเรื่องบุญเรื่องกรรมไม่ได้เลยนะอย่างไรมันก็เป็นบุญเป็นกรรมอยู่ดีนั่นแหละนะ อาตมาภาพเอง ที่เป็นพระสงฆ์แม้ตั้งอยู่ในระยะห่าง ไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ตาม ก็ยังได้รับกรรม คือไปร่วมกรรมกับเขาในการสวอปในการที่จะไปฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ตามที่แสดงธรรมในแรม 7 ค่ำนี้ ทุลักทุเลมากเลยเนี่ยพูดผิดพูดถูก พูดไปได้ไม่ค่อยดีเลยนะฮะ ก็คงจะไม่เป็นไรพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรพลาดผิด ก็จะมาแสดงธรรมใหม่นะให้มันตรงกับวันพระธรรมวสนะจริงๆน่าจะดีกว่า ก็พอสมควรแก่เวลาขอสมมุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความเจริญงอกงามในพระสัทธรรม พระปริยัติธรรมพระปฏิบัติธรรมและพระพุทธธรรมพร้อมกับความสุขดีปลอดภัยรัตรายจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนชาวพุทธทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ขอเจริญพร